วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องของการรักษาโรคอ้วนนะคะ สำหรับการรักษาโรคอ้วนด้วยยานะคะณปัจจุบันอย.บ้านเรานะคะขึ้นทะเบียนยาลดน้ำหนักมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นยาฉีดควบคุมความหิวและอิ่มได้นาน นั่นก็คือลิลากูไทด์นะคะ ตัวลิลากูไทด์นะคะเป็นเปปไทด์ฮอร์โมนที่สำคัญนะคะ ออกฤทธิ์ควบคุมความหิวอิ่มได้นานทำให้รับประทานได้น้อยลงสุดท้ายเราจะทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ร่วมกับการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือนนะคะ ค่ะกลไกการออกฤทธิ์ของเขานะคะเนื่องจากว่าโดยทั่วไปร่างกายเรามีฮอร์โมนควบคุมความหิวอิ่มอยู่แล้วค่ะ พื้นฐานเนี่ยปกติเวลาเราหิวท้องว่างจะมีเกรลินฮอร์โมนค่ะซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความหิวออกมานะคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วจะมีฮอร์โมนแห่งความอิ่มในส่วนนี้จะมี จี แอล พี วัน เป็นตัวหลักในการควบคุมความหิวนะคะ แต่ปัญหาของมันก็คือว่าพื้นฐานเนี่ย ตัวของเขาเนี่ยออกฤทธิ์ประมาณ สองถึงสี่ นาทีค่าครึ่งชีวิตของ จี แอล พี วัน นี้นะคะ แต่ในขณะที่เวลาเราปรับเปลี่ยนโมเลกุลนะคะเป็นตัวยาลิลากูไทด์นะคะหรือ จี แอล พี วัน Analog นะคะสามารถที่จะทำให้ควบคุมความหิวได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีค่าครึ่งชีวิตประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วตัวยานะคะเลียนแบบฮอร์โมนในธรรมชาติมีกับปรับเปลี่ยนโครงสร้างเล็กๆน้อยๆแค่สองโมเลกุลนะคะทำให้ลดภาวะแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็น side effect นะคะน้อยลงตามธรรมชาติค่ะ ดังนั้นตัวยานะคะปลอดภัยผลข้างเคียงต่ำแล้วก็ลดได้น้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนั้นเองค่ะกลไกการออกฤทธิ์ที่สำคัญนะคะก็จะทำให้การหลั่งของอินซูลินโดยกระตุ้นการหลั่งที่ตับอ่อนเมื่ออินซูลินออกมาอย่างมีประสิทธิภาพจะทำให้ควบคุมน้ำตาลได้อย่างดี ลดการสร้างกลูโคสในเนื้อตับและกล้ามเนื้อนะคะก็จะทำให้คุมน้ำตาลได้อย่างดีเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วจะไปออกฤทธิ์ที่สมองนะคะให้รับรู้ว่าร่างกายเรามีความอิ่มเรียบร้อยแล้วเลยทำให้กินได้น้อยลงนั่นเองค่ะ สำหรับยานี้นะคะใช้เพื่ออะไรนะคะอันดับแรกก็คือเป็นตัวยาช่วยลดน้ำหนักนะคะที่สำคัญนะคะข้อบ่งชี้ในการใช้คือผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ โดยที่ข้อบ่งชี้ที่สำคัญคือต้องมีดัชนีมวลเกิน สามสิบ นะคะ แต่ถ้าในกรณีดัชนีมวลเกิน ยี่สิบเจ็ด ขึ้นไปสามารถใช้ได้ค่ะ แต่จะต้องบวกกับภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นจากภาวะโรคอ้วน ไม่ว่าจะเป็นความดัน ไขมันในเลือดสูงนะคะ ไขมันเกาะตับ แม้กระทั่งภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ก็สามารถใช้ยากลุ่มนี้ได้ค่ะ แต่ข่าวดีนะคะ ล่าสุดนะคะ เอฟ ดี เอ แล้วก็ อย.บ้านเรานะคะ คือเมืองไทยสามารถใช้ได้ในน้องเด็กตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป โดยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอ้วนแล้ว หรือน้ำหนักมากกว่า หกสิบ กิโลกรัมนะคะ ก็สามารถเข้าสู่การรักษาจากตัวยาลิลากลูไทด์นี้ได้ค่ะ สำหรับข้อห้ามนะคะ อันดับแรกก็คือถ้าผู้ป่วยเคยมีประวัติแพ้ยาตัวนี้ ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ ต่อมาถ้าในกรณีคนไข้ที่วางแผนจะตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์แล้ว แม้กระทั่งคุณแม่ให้นมน้องนะคะ ก็ไม่ควรจะใช้ยานี้นะคะ สุดท้ายสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าในกรณีที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไทรอยด์ เนื้องอกของไทรอยด์บางชนิด หรือครอบครัวมีปัญหามะเร็งไทรอยด์ ก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนรับยานะคะ เพราะเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ